สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นสถานการณ์เดือดสถานการณ์ร้อนนั้นก็คือเรื่องของดาราที่ออกมา call out นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้โดนคดีไปนั้นโดยหนึ่งในนั้นก็คือมิลลี่ครับท่านแรปเปอร์ชื่อดังนั้นก็ได้เข้าพบตำรวจสน.นางเลิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่กระหึ่มโซเชียลเมื่อวานนั้นติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1 #save มิลลี่นั้นแล้วก็หลังจากที่ไปสน.นางเลิ้งก็ได้เสียค่าปรับจำนวน 2,000 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คนก็แห่ save มิลลี่แล้วก็ให้กำลังใจกันสนั่นทวิตเตอร์ครับท่านพร้อมสวดยับ รัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมไม่อยากจะอ่านชื่อไปให้แปลกเปื้อนปากเท่าไหร่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านส่วนไอ้พวกนักร้องทั้งหลายแหล่นั้นแต่ว่านักร้องที่ว่านี่ไม่ใช่นักร้องเพลงนะครับท่านผู้ชมไปยื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าๆบอๆมั่วไปหมดหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ได้ไปยื่นทางตำรวจว่าให้อะไรสักอย่างหนึ่งในการแจ้งความกับทีมพิธาข้อหาที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยระหว่างการประชุมอะไรสักอย่างนั้นก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยวันนี้นั้นสถานการณ์ของตุ๊กกี้ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่สดชื่นอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีชาวเน็ตออกมาแฉนั้นตอนนี้ก็เดือดสนั่นทวิตเตอร์เลยครับท่านโดยหลังจากนี้นั้นตุ๊กกี้จะมีที่ยืนอีกหรือไม่นั้นผมก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนี้เดือดสนั่นทวิตเตอร์แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งหลังจากที่มีคู่กรณีเผยแชทแฉจะขู่ฟ้องชาวเน็ตปมณวัฒน์แล้วก็ขอโทษก็ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมโดยสนั่นทวิตเตอร์เผยแชทแฉตุ๊กกี้ฟ้องชาวเน็ตหลังวิจารณ์ปมณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นั้นทำแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งแรงแล้วก็โดนจวบยับขอโทษไม่สนับสนุนขอไม่สนับสนุนผลงานนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ดวงอาทิตย์อาจจะอัสดงอับแสงไปแล้วสำหรับเธอหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยหลังจากที่แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งแรงแซงทางโค้งครับท่านขึ้นเทรนอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวโดยเมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขียนข้อความว่าอันนี้คือนางที่จะขู่จะฟ้องเราที่นางออกมาแซะพี่ณวัฒน์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการ ตอบกลับมาจากตุ๊กกี้นั้นบอกว่าขอโทษไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าฝากทนายเจมไปแล้วนั้นก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ของดาราที่ออกมา call out นั้นมากมายเหลือเกินจนส่งผลให้ตอนนี้มีแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้แล้วก็หลังจากแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ครับท่านก็ไม่ทราบว่าสลิ่มลอดช่องทั้งหลายแหล่สุดแท้แต่บ้าๆบอๆคอแตกหรือเปล่านั้นก็ได้มีการปั่นแท็กนะโดยปั่นแท็กว่าแฮชแท็กแบนดารา call out นั้นก็เป็นที่ ยังไงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยมันชักจะไม่ค่อยมีที่ยืนกันแล้วสำหรับพวกสลิ่มนั้นก็ข้ามผ่านช่างกับแม่มันไปก่อนส่วนคุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ครับท่านหลังจากเมื่อคืนได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็มือสั่นน้ำตานองหน้ากันเลยทีเดียวนั้นโดยณวัฒน์ลั่นหมอสลิ่มตัวหนึ่ง โดยตัวหนึ่งนั้นไม่มีแต่ผมเติมให้โดยสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็ล่าสุดหลังจากที่คุณณวัฒน์นั้นได้ทำการไลฟ์สดบอกว่าแชร์ไปเลยอย่างงู้นอย่างนี้นั้นและล่าสุดตอนนี้ได้มีการออกมาเผยจากเต๋าทีวีพูโดยหมอโรงพยาบาลดังดังกล่าวโดยไอหมอสลิ่มลอดช่องตัวนั้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งเคยไปเป่านกหวีดนั้นก็ได้ถูกเชิญออกจากโรงพยาบาลแล้วโดยโยงณวัฒน์หลังโฮถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมสรุปคือตอนนี้คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนั้นก็ยังคงได้อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แต่ว่าไอหมอสลิ่มตัวนั้นก็โดนถูกเชิญออกนะครับท่านผู้ชมเป็นภาษาสุภาพถ้าเกิดภาษาแบบไม่ค่อยจะไว้หน้าเท่าไหร่นั้นก็อาจจะเรียกว่าไล่ออกหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านส่วนตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากที่กระแสดารา call out โดนคดีแล้วก็มิลลี่ไปพบตำรวจเรียบร้อยแล้วนั้นโดยชาวเน็ตก็แห่กันสวดยับนะครับท่านผู้ชมเป็นทำนองสนอสรพันญาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจสำหรับไอ้พวกที่สั่งการไปแบบนี้นั้นแต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้สนธิญาก็ได้ออกมาเตือนดารา call out ให้หุบปากหากยังไม่เงียบบิดเบือนไม่หยุดระวังจะโดนคดีและ โดนคดีและยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ตรวจสอบดาราและคนมีชื่อเสียงกว่า 20 คนรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานานั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าผมไม่น่าจะใช่คนดังที่ออกมา call out ปมโควิดอาทิเช่นเอกชัยศรีวิชัยมดดำคชาภาหนุ้ยเชิญยิ้มตั๊กสิริพรแล้วก็คิงก่อนบ่ายรวมถึงเพชรกรุณพลเป็นต้นนั้นโดยล่าสุดวันนี้รู้สึกว่าพลังประชารัฐจะทำการตัดหางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสำหรับไอ้สนธิญาตัวนี้นั้นโดยพลังประชารัฐตัดหางสนธิญาแล้วโต้ไม่ใช่สมาชิกพรรคโดยสนธิญาคนนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรเกี่ยวกับพรรคนะครับท่านผู้ชมความเกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐนั้นไม่มีหลังร้องสอบดารา call out ครับท่านโดยเกาะซีนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ออกมาจากนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่านี่ผมก็ยังจำไม่ได้แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ด็อกเตอร์แห่งแคลิฟอร์เนีย University ครับท่านหมู่เกาะวานูอาตูก็คือคุณธรรมนัสพรหมเผ่านั่นเองได้ออกมาลั่นว่าไอคนที่ชื่อสนธิญาอะไรนี้ที่ไปยื่นสอบดารานักร้องต่างๆนานาที่ออกมา call out นี้ไม่ใช่ สมาชิกพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการบอกว่าตนเองแล้วก็ทางพรรคพลังประชารัฐนั้นยินดีรับฟังเสียงประชาชนแล้วก็ได้มีการบอกบางช่วงบางตอนบอกว่าการที่ออกมา call out หรือว่าการที่จะมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั้นเป็นสิทธิที่ประชาชนควรจะทำได้โดยอันนี้ก็ออกจากธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกาะกระแสไม่ใช่โหนกระแส หลังจากที่มีกระแสแบนเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะทำให้พรรคพลังประชารัฐนั้นเสียชื่อได้โดยหลังจากนั้นไม่นานครับท่านชั่วครู่ชั่วยามก็ได้เดือดในเดือดอีกแล้วในรายการโหนกระแสโดยหนุ่มกรรชัยก็ได้ฟาดแรงสนธิญาสวัสดีแต่ว่าสวัสดีไม่ใช่สวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมสวัสดีไปแล้วแต่มันนามสกุลสวัสดีเนี่ยโดยพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่าพี่ก็อย่ามาแถมากกลางรายการโหนกระแสครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นผมนั้นคงจะต้องเอาปี๊บจากฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งมายัดอะไรใส่เข้าไปแล้วก็มุดหัวอยู่ในรูปี๊บนั้นชั่วนาตาปีไม่กล้าที่จะมาพบเจอใครอีกเลยครับท่านกระแส ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความอึมครึมเรื่อยๆแล้วก็ออฟปองศักดิ์หลังจากที่เมื่อวานนั้นได้บอกออกมาแต่ไม่ทราบว่าบอกถึงใครนะว่าอย่าสะเอะในการที่จะเรียกดาราที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง ไปพบตำรวจอะไรประมาณนี้นั้นโดยก็ได้มีบางช่วงบางตอนในที่เขาโพสต์ใน IG นั้นได้บอกว่าอย่าสะเอะนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้พวกบรรดาริ้วล้อต่างๆนี้ก็ไล่ให้ไปเลียตีนทหารโดยอันนี้เป็นคำไม่สุภาพถ้าเกิดสุภาพนั้นก็คือไปเลียท็อปบูธต่อไปแล้วก็พิมรี่พายก็ได้ออกมาซัดเดือดปมจับดารา call out เลยปิดปากคนได้แต่ปิดปากเวรกรรมไม่ได้นะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าเวรกรรมที่พิมรี่พายบอกนี้จะตอบสนองถึงไอ้พวกบรรดาริ้วล้อของไอ้พวกนี้เมื่อไหร่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยมาที่ข่าวนี้กันสักเล็กน้อยถึงปานกลางเดือดในเดือดกรรชัยฟาดแรงสนธิญาพี่ก็อย่ามาแถมากแล้วก็เปิดผลภูมิหมอถึงกับร้องโอ้ my god นะครับท่านผู้ชมโดยซัดเดือดกลางรายการโหนกระแสกันเลยทีเดียวนั้นก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีแล้วก็ทางพรรคของพลังประชารัฐนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธทันควันครับท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรคไอ้นี้มันเป็นแค่อดีตสมาชิกครับท่านก็เดินตะเพิดอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นตอนนี้นั้นอาจจะเป็นดาวร่วงพ่วงเข้าเมนโดยจะรอเผาเมื่อไหร่นั้นก็ไม่ได้มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เป็นการเปรียบเปรยเฉยๆมาทางฝ้าของยุ้ยญาติเยอะก็ได้ออกมาคอเอาครับท่านโดยสถานการณ์ตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะผิดแผกแหวกแนวอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับท่านที่ดารานักแสดงนักร้องแล้วก็คนมีชื่อเสียงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานานั้นออกมาถล่มรัฐบาลยับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแม้ว่ารัฐมนตรีดีได้ออกมาบอกเมื่อวานว่าแนะให้พวกดาราที่ออกมา call out นี้หุบปากไม่งั้นจะโดนข้อหา fake news นะครับท่านถ้าเกิดโจมตีรัฐบาลแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ครับท่านโดยยุ้ยญาติเยอะญาติเขาเยอะนะครับท่านแต่ญาติผมไม่ค่อยเยอะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวตอนนี้ก็ได้เปิดเครื่องด่ายับบอกไอ้ควาย รอให้บ้านอึงตายเพราะโควิดจะอวยกันอยู่ไหมโดยอันนี้ก็ไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมเป็นข่าวที่ออกมาทางด้านใหม่ดาวิกาก็ฟาดประชาชนต้องอดทนกันอีกนานแค่ไหนทุกคนควรจะได้วัคซีนฉีดฟรีก็มากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้นั้นก็คือร่วมกันแบนตุ๊กกี้อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดย จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามส่วนเพชรกรุณพลก็ได้ซัดหมายมาเมื่อไหร่จะฟ้องกลับให้หมดลั่นใช้กฎหมายปิดปากคิดว่าจะกลัวหรือไงแล้วก็ฟาดกลับส่วนตอนนี้ก็กำลังจะจ่อฟ้องหมิ่นประมาทนายสนธิยาสวัสดีนะครับท่านโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนตัดหางปล่อยวัดจากพรรคพลังประชารัฐแล้วโดยถ้าเกิดสมมติมันยังแอบอ้างหรือว่าอะไร ในพรรคพลังประชารัฐอยู่นี้นั้นซึ่งธรรมนัสพรหมเผ่าได้ออกมาบอกเองนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้แต่งเติมเสริมแต่งแต่อย่างใดโดยจ่อฟ้องกับหมิ่นประมาทสนธิยาครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความดุเดือดโดยเดือดสนั่นทวิตแบนตุ๊กกี้พุ่งแล้วก็เผยแชทแฉขู่ฟ้องชาวเน็ตปมณวัฒน์แล้วก็ ขอโทษก็ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้บอกว่ามีทนายคนหนึ่งนั้นได้รับเรื่องไปแล้วนั้นตอนนี้ก็แฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์พุ่งอันดับ1แล้วก็ควบคู่มากับอันดับ2ก็คือแบนดารา call out นั้นก็คงจะมีไม่เยอะประมาณ 3,000 กว่าการ retweet เองถ้าเกิดอีกฝ่ายที่ไม่ใช่สลิ่มจะไปช่วยปั่นให้นั้นก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยออกมาจากพวกสลิ่มลอดช่องแน่นอนกันเลยทีเดียวอันนี้ผมน่าจะ confirm ได้ด้วยตัวเองก็สถานการณ์ก็ยังคงอึมครึมนะครับท่านผู้ชมคาราคาซังไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ก็ได้มีบรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาแฉอย่างไม่หยุดยั้งรวมถึงดารานักร้องนักแสดงนะครับก็ฟาดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็เรียกหาให้วัคซีน mRNA ดีๆนั้นยังไม่มีเมื่อไหร่จะเอาเข้ามาแล้วก็การส่งเสียงในการที่จะเรียกร้องอะไรพวกนี้นั้นเป็นสิทธิที่ประชาชนธรรมดาแล้วก็แม้แต่ดาราหรือว่านักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นควรเป็นสิทธิที่จะทำนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนนั้นเรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับท่านโดยทั้งคิงก่อนบ่ายทั้งนุ้ยเชิญยิ้มทั้งตั๊กสิริพรนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยด่านแรกๆที่ออกมาโดยต้องขอคารวะในวงการตลกนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยคนมีชื่อเสียงกว่า20กว่าคนที่ออกมา call out ปมโควิดอาทิเอกชัยศรีวิชัยมดดำนุ้ยเชิญยิ้มตั๊กสิริพรคิงก่อนบ่ายและเพชรกรุณพลต่างๆนานาที่ผมได้บอกไปแล้วนั้นตอนนี้ก็ได้ประสานเสียงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมในการที่จะฟาดมันต่อไปสำหรับจุดๆนั้นซึ่งก็คือรัฐบาลหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านส่วนทางด้านของหมอชลน่านก็ออกมาซัดรัฐบาลล็อกดาวน์แบบโง่ๆโดยหมอชลน่านฟันธงแก้แบบนี้ไม่มีทางลดผู้ป่วยได้ส่วนเลขาพรรคกล้าครับท่านของกรจาติกวณิชนั้นหลังจากที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คิดไอเดียสุดแสนบรรเจิดครับท่านไข่ไก่ชั่งกิโลนั้นตอนนี้ก็ออกมาปกป้องดาราวิจารณ์รัฐบาลในฐานะประชาชนแล้วก็ไล่ ADS หรือว่าชัยวุฒิชัยวัฒน์อะไรสักอย่างนั้นโดยเอาเวลาไป ทำระบบช่วยผู้ป่วยจะดีกว่ามานั่งฟ้องบ้าๆบอๆประชาชนทั้งหลายทางด้านของสมาคมทนายก็ชี้ว่าดารา call out เป็นสิทธิไม่ผิดกฎหมายพร้อมประกาศช่วยเหลืออย่างไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงสสจิรายุห่วงทรัพย์ด้วยบอกว่าถ้าเกิดดาราที่ออกมา call out ต่างๆนานานี้โดนหมายจับหรือว่าเข้าไปอยู่ในคุกในตารางนั้นก็พร้อมที่จะใช้ตำแหน่งตัวเองประกันตัวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีทางด้านโอ๊ตปราโมทย์ก็ออกมาสวนแรงหลังจากที่แจ้งจับกฎหมายคอมหรือว่าพรบคอมดารา call out นั้นก็มันห่วยไงคนถึงด่าโดยถ้าเกิดมันไม่ห่วยจริงนั้นประชาชนก็คงไม่ด่าและผมก็ต้องโชว์ก่อนครับท่านโดยหลังจากที่ออกมาขู่เมื่อวานนั้นโดยถ้าเกิดสมมติเผยแพร่ข่าวที่เป็น กึ่งโจมตีรัฐอะไรนั้นก็จะถือว่าเป็น fake news นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแม้กระทั่งน้องมิลลิโดยหลังจากที่แฮชแท็ก save มิลลิพุ่งไปไม่หยุดยั้งนั้นและวันนี้ก็ได้ไปที่สน.นางเลิ้งแล้วนั้นโดยเป็นเด็กอายุ18นะครับท่านผู้ชมมีบทเพลงซึ่งโด่งดังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวใน YouTube นั้นโดยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด86ล้านวิวนั้นก็ตอนนี้ เหมือนกับจะเป็นการจุดน้ำมันราดบนกองไฟนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ถ้าเกิดสมมติอยู่นิ่งๆก็จะดีไปแต่นิ่งที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงมิลลี่นะครับท่านหมายถึงไอ้รัฐมนตรีดีนั้นโดยหลังจากที่ออกมาบอกประมาณนี้ก็โดนประชาชนทั้งหลายนั้นสวดยับอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปครับท่าน โดยตอนนี้อะไรกันดีวะเนี่ย หนุ่มกรรชัยแล้วก็มดดำแล้วก็เพชรกรุณพลฟาดไม่ยั้งปมดารา call out ครับท่านโดยหนุ่มกรรชัยมดดำรวมถึงคนบันเทิงอีกมากมายออกมาฟาดปมสอบดารา call out มองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและทุกคนมีสิทธิที่จะพูดโซเชียลก็แห่วิจารณ์จนแฮชแท็กดารา call out ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยจากกรณีของไอ้สนธิญาสวัสดีซึ่งผมไม่ได้สวัสดีแต่เป็นนามสกุลมันนั้นได้ไปยื่นให้ตรวจสอบต่างๆนานานั้นที่ไม่ตรงกับความจริงต่อมาครับท่านมิลลิดนุภาแรปเตอร์ชื่อดังวัย 18 ปีก็ได้รับหมายเรียกหลังจากที่เจ้าตัวออกมา call out จนทำให้มีการ save มิลลิอย่างไม่หยุดยั้งคนบันเทิงแห่วิจารณ์อย่างหนักกันเลยทีเดียวโดยต่อมาหนุ่มกรรชัยจากรายการโหนกระแสนะครับก็ได้ออกมาได้แสดงความคิดเห็นในรายการข่าวใส่ไข่ถึงปมดารา call out ว่าถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานทุกคนมีสิทธิ์พูดบางคนก็ไม่ได้ใช้คำหยาบคายพูดในมุมมองของเขาเอาจริงๆแล้วก็เป็นตัวแทนของราษฎรที่เลือกเข้าไปก็มีสิทธิ์ที่จะถูกวิจารณ์ได้มันเป็นเรื่องปกติวิธีการที่จะให้ตำรวจออกมาตรวจสอบคนที่ออกมา call out ตนเองก็ตอบไม่ถูกว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ที่รู้คือมันเบียดบังสิทธิขั้นพื้นฐานเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลโดยไม่ได้มีการไปด่าว่าไอ้จุดๆนั้นมันโง่มากมันไอ้ควายแบบนี้ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้มีเขียนอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมายังไม่จบครับท่านโดยถ้าเกิดนักแสดงที่เขาออกมา call out หรือว่าส่งเสียงถึงรัฐบาลนี้นั้นเขาออกมาพูดด้วยเหตุด้วยผลอันเป็นสิทธิที่จะพูดได้เพราะคือการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์คนหนึ่งและรู้สึกว่าทำไมตัวเขาเองและคนที่เขา รักยังไม่ได้วัคซีนที่เขาต้องการหรือว่าทำไมได้วัคซีนเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ happy เขามีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วเขาผิดตรงไหนหลังจากนั้นไม่นานครับท่านฟาดกันไปฟาดกันมาหนุ่มกรรชัยจบไปแล้วนั้นมดดำก็มาสวนต่ออย่างไม่หยุดยั้งโดยมดดำก็ได้ออกมาในขณะที่ทางด้านมดดำคชาภาก็มีรายชื่ออยู่ในเอกสารนั้นนะครับเอกสารนั้นที่ว่าหนึ่งก็คือหนึ่งในดาราคนหนึ่งในโผ20 คนในที่ไอ้สวัสดีนี่มันไปยื่นให้ผบชน.ตรวจสอบอะไรต่างๆนี้โดยบอกว่าเอาจริงๆมันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องออกมาพูดหรือเปล่าทุกอย่างที่พูดออกไปก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นดาบสองคมแต่ความจริงวันนี้พวกเราพยายามช่วยกันเองเต็มที่แล้วตอนนี้ใครจะหาว่าดาราหิวแสงอะไรก็ตามตอนนี้เราทุกคนก็พยายามช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยช่วยเท่าที่จะทำได้อย่าเอาเวลาให้เราไปนั่งเสียเวลาไปโดนสอบสวนเลยครับโดยอย่างน้อยวันหนึ่งเราแจกถุงยังชีพช่วยคนหนึ่งคนก็ยังมีประโยชน์มากกว่าอันนี้พูดจากใจนะโดยจากใจนะอันนี้ก็โดนใจผมนะครับสำหรับที่มดดำออกมาพูดนี้โดยบอกพูดจากใจนะแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงวันนี้เรารู้สึกว่าช่วยใครได้เราก็ช่วยกันมากกว่าครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้โดยกระแสการ ซัดรัฐบาลนั้นเต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากที่พี่ต้อมยุทธเลิศด้วยอีกคนหนึ่งก็อยู่ในโผด้วยนะพี่ต้อมถ้าเกิดหลงเข้ามาฟังนั้นพี่ก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดแต่ว่าผมเชียร์พี่อย่างสุดใจขาดดิ้นกันเลยทีเดียวครับพี่โดยตอนนี้หลังจากที่ต้อมยุทธเลิศเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนั้นโดยเพชรกรุณพลครับท่านผู้เป็น ดาราที่ออกมา call out ตั้งแต่ช่วงแรกๆนั้นก็ได้ออกมาอีกแล้วโดยเพชรกรุณพลพร้อมแจ้งความกับสนธิญาดารา call out ผิดกฎหมายตรงไหนควบคู่กับคิงก่อนบ่ายนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาซัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเป็นกระแสใหม่ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมซึ่งประชาชนทั้งหลายนั้นรวมถึงบรรดาผู้ที่มีเสียงดังในทางการเมืองแล้วก็เสียงไม่ดังดาราชาวบ้านธรรมดานั้นก็ออกมาซัดรัฐบาลกันไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยรัฐมนตรีดีบอกว่าถ้าเกิดใครพูดถึงเรื่องรัฐบาลอะไรนี้แก้ปัญหาโควิดล้มเหลวอะไรประมาณนี้หรือว่าวิจารณ์อะไรนั้นก็จะถือว่าเข้าข่าย fake news ในข่าวที่ผมทำไปแล้วเมื่อวานนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะมีการกลับลำหรือไม่แต่ที่แน่ๆเพชรกรุณพลก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีอะไรทำนองนี้เข้ามาตนก็จะฟ้องกลับนะครับแล้วก็จะ รับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นไม่ใช่รับคำขอโทษเป็นการให้ลาออกจากราชการเท่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนอ๊อฟปองศักดิ์ฟาดได้อีกปมเมียผู้บริหารถูกเมาส์เตรียมเทงานแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองนอกกับแฟนฝรั่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันโดยอ๊อฟปองศักดิ์เมื่อวานนี้ก็ได้ออกมา call out นะครับท่านผู้ชมส่งเสียงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถึงขั้นฟิวขาดเลยก็ว่าได้โดยสวนกับรัฐมนตรีดิจิทัลขู่ดารา call out อย่าเสลอครับท่านโดยอย่าเสลอนี้อันนี้ถ้าเกิดเป็นจากใจผมนั้นผมก็อยากจะพูดว่า พูดว่าอย่าเสลอนี่เหมือนกันครับท่านก็ตามที่อ๊อฟปองศักดิ์ได้บอกไปเลยโดยอ๊อฟปองศักดิ์นั้นก็ได้โดนครหาต่างๆนานาว่าเป็นดาราสลิ่มต่างๆนานานั้นแต่หลังจากเมื่อวานครับท่านได้ทำการไอ้นั้นใน IG หรือว่า Instagram ของเขานั้นโดยมึงจะสอบดาราที่ call out มึงร้องจะสอบการทำงานที่ทุจมึงร้องจะสอบดาราที่ call out มึงร้องจะสอบการทำงานที่ทุจริตของรัฐบาลก่อนไหมถ้ายังหาความโปร่งใสในการซื้อวัคซีนให้ประชาชนในชาติยังไม่ได้ก็เชิญเลียตีนรองเท้าคอมแบทต่อไปเถอะอย่าเสลอเรียกมาตักเตือนมีสิทธิ์เหรอก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ของการขับไล่พลเอกประยุทธ์แล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในการ บริหารงานล้มเหลวนั้นเต็มไปด้วยความอึมครึมนะครับท่านผู้ชมทั้งคลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ BNK ต่างๆนานาจนตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะจำได้แล้วว่ามีใครบ้างซึ่งมันก็เยอะเหลือเกินส่วนอ๊อฟปองศักดิ์ก็ได้บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเสลอเรียกมาตักเตือนนั้นมีสิทธิ์หรือก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้อาจจะยังไม่เคยเจอนะครับท่านผู้ชมในเรื่องที่ประชาชนทั้งหลายออกมาด่านั้นก็มีมาอย่างชั่วนาตาปีแล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเซเลบดารานักร้องคนดังอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังต่างๆนานานั้นก็ออกมาสวดยับครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆส่วนตอนนี้หากใครที่กำลังคิดถึงพรรคแมลงสาบไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้บอกว่าไม่ทิ้งกันเอาอีกแล้วจุลินเห็นใจประยุทธ์แบกรับทุกปัญหา ลั่นทำงานใหญ่ต้องหนักแน่นแล้วก็ยันประชาธิปัตย์เดินหน้าลุยงานต่อนะครับท่านผู้ชมซึ่งงานต่อของเขานั้นก็อาจจะเป็นงานเปิดรถพุ่มพวงก็ว่าได้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านว่าพรรคนี้นั้นเมื่อไหร่มันจะถอนตัวหลังจากที่ประชาชนทั้งหลายได้ทำการรวมกลุ่มกันไปขอร้องให้พรรค ประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทยนี้ออกจากการร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมส่วนเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกตอนนี้เห็นว่าหมอสลิ่มที่กดดันไล่คุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์เมื่อวานนี้ถูกเชิญออกจากโรงพยาบาลแล้วนะก็คือนายแพทย์จุดๆวอแหวนนำหน้า ก็โดนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโปรไฟล์ก็มีคำว่ารักชาติรักอะไรนั่นก็สุดแท้แต่ครับท่านส่วนทางด้านอันนี้ฟาดมันแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้แฮชแท็ก save มิลลิแล้วก็โหนกระแสถ้าจะเรียกไปสอบสวนรบกวนขอเป็น FaceTime แล้วกันนะคะส่วนเงิน 2,000 เดี๋ยวโอนไปให้ค่ะอยากได้เพิ่มบอกนะคะขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากแกนเดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมน้องสาวของเกสการก้าวนั้นก็ต้องติดตามต่อไปโดยสถานการณ์ตอนนี้นั้นโดยอันนี้ผมไม่ได้เชิญมาเป็นแคมเปญนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวพวกดักฟังทั้งหลายแหล่นั้นโดยแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้นั้นตอนนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งไม่หยุดยั้งครับท่านโดยเป็น2รองลงมาแค่โหนกระแสหลังจากที่หนุ่มกรรชัยได้บอกว่าพี่ก็อย่าแถมากนั้นในทวิตเตอร์ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้มีการรีทวิตไปแล้วกว่า 300,000 ครั้งกันเลยทีเดียวก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆส่วนแฮชแท็กแบนดารา call out นั้นก็มีอยู่แค่ 7,251 คนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วสลิ่มลอดช่องแม่มึงเอ้ยจะ ปั่นแท็กก็ได้แค่ 7,000 กว่าก็ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เอามาแถลงเบื้องต้นวันนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยวันนี้มาช้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางต้องขออภัยด้วยโดยหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ขออภัยด้วยนะหากว่าผมพูดเร็วโดยตอนนี้ผมพยายามที่จะพูดให้มันช้าลงอยู่ก็จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน